สวัสดีครับผมแตงอีซูซุอยุธยานะครับวันนี้ก็จะมาส่งมอบรถให้ลูกค้านะครับผมเลิกดีๆวันนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์พอดีใช่พี่ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าแนะนำตัวนิดนึงครับพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนรงค์ ชมพักครับ
พี่ณรงค์นะโอเคพี่มาจากที่ไหนมาจากจังหวัดอะไร
ครับผม อ่า มันมาจากวังน้อยครับ
วังน้อยแค่นี้เองอยุธยานะพี่เนาะทำอาชีพอะไรครับพี่
อยู่บริษัทนี้แล้วครับ
ดี เอส แอล นะพี่เนาะแล้วเป็นไงซื้อรถกับเราถูกใจไหมพี่เรียบร้อย
ซื้อรถกับเราโอ้ถูกใจมากเลย
ชุดแต่งครบชุดไหมพี่
ต่างครบชุดเลยครับเนี่ย
ครับผมตกแต่งล้อแม็กซิ่งด้วยนะครับผม
ครับผม
ครับผมก็อ่าก่อนพี่ณรงค์กลับนะพี่ผมอยากรบกวนพี่ณรงค์ฝากเพื่อนๆทางบ้านนิดนึงเผื่อมีใครสนใจแนะนำมาซื้อรถกับแตงหน่อย
ก็
บริการเป็นไง
มาอีซูชัยมงคลเรานะครับ
สอแสงมงคลครับพี่
ครับครับ
ซื้อชื่อเซลล์ชื่ออะไรพี่
นี่กับเซลล์ก็คุณแตงครับ
ครับผมบริการดีนะพี่นะโอเค
ครับบริการดีครับ
ขอบคุณมากพี่อ่าสุดท้ายนี่พี่ก่อนพี่ไปขอให้พี่ลงร่ำรวยนะพี่นะก็ใช้รถแบบมีความสุขนะพี่ISUZUนะครับผมก็ถ้ายังไงก็ขอบคุณมากมากพี่สวัสดีครับขอบคุณครับ